สวัสดีครับ ผมดีเจเบียร์ไทยแลนด์นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิว นะครับสามแผ่นดินนะครับ ที่บ้านป่ากล้วยดอยตุงนะฮะสำหรับจุดนี้นะครับขึ้นมาไม่ไกลนะครับจาก ทางขึ้นทางห้วยไคร้นะครับ มาจากเชียงรายประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ จะมีลูกศรนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถขึ้นมา พักได้นะครับกางเต็นท์จุดกางเต็นท์นะฮะแล้วก็จะมีที่นั่ง ชิลๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้นี่นะฮะติดต่อ นะครับเจ้าของสถานที่ ติดต่อหน่วยงานนะครับ ตรงนั้นได้เลยนะครับ ตรงซุ้มแล้วก็จะมีหมูกระทงหมูกระทะบริการนะฮะเครื่องดื่มเดี๋ยวผมพาชมวิวนะ นะครับก็จะมีสะพานไม้ไผ่ นะครับบ้านตรงนี้นะ สามารถนอนได้พักได้นะฮะ ก็ราคาย่อมเยาก็ไม่แพงนะฮะหลักร้อยนะฮะ นี่ดูวิวนะสวยงามไหม นี่นะครับไม่ต้องขึ้นไปไกลนะฮะไม่ต้องเดินทางลำบากด้วยนะครับ จาก จากตัว เมืองเชียงรายมาก็ประมาณ รวมทั้ง ปากทางที่เดินทางเข้ามาปากทางตรงห้วยไคล้นะครับ ขึ้นมาก็ประมาณห้าสิบกิโลคร่าวๆนะฮะไม่ถึง ไม่น่าจะถึงนะฮะ จากถนน ใหญ่มาก็อยู่ที่ประมาณ ก่อนถึงพระตำหนักนิดหน่อยนะฮะ นี่นะครับผมเอาวิวให้นะฮะ ก็จะกางเต็นท์นะฮะแล้วก็ชมวิวตอนเช้าชิวๆนะฮะเดินทางก็ไม่ลำบากนะฮะ สบายๆนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะ นี่ สะดวกสบายนะมีห้องน้ำห้องท่าอะไร สะอาดสะอ้านนะฮะนี่เห็นไหม นี่ครับนี่ก็จะเป็น เราสามารถนั่งชิวๆนะครับตอนกลางคืนตอนเย็นได้เลยนะฮะ ก็จะมีค่าบริการนะครับไม่แพงนะฮะ คิดค่าบริการเป็นเต็นท์นะครับ นี่ ห้องน้ำห้องท่าก็มีหมดนะครับผม นะครับตรงนี้ก็จะเป็น แคร่นะครับผมนี่นะฮะสวยงาม ก็มีวิวนะฮะช่วงเช้านี่ก็มีหมอก สวยๆนะฮะอาจจะไม่ถึงขั้นทะเลหมอกแต่ถ้าโชคดีก็จะเป็นทะเลหมอกแล้วฮะ นี่นะฮะ นี่ บ้านปากกล้วยนะฮะ โอเคนะฮะถ้าทุกท่านมาเที่ยวเชียงราย นะฮะแวะมาที่แม่สายดอยตุง อยากจะหาที่พักกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์ชิลๆนะฮะแนะนำที่นี่เลยนะจ๊ะ แนะนำที่นี่เลยนะครับผม นี่นะฮะผมดีเจเบียร์เดี๋ยวไว้อ่ะผมได้มากางเต็นท์ที่นี่อ่ะผมจะทำคลิปนะลง ชิลๆนะฮะที่นี่กว้างขวางนะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายนะจ๊ะ นะครับผม นี่ นะครับแล้วก็มีสะพานไม้ไผ่ตรงนู้น กึดกึดกึด นี่ สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวไว้จะหา จุดชมวิวชิวๆนะครับ มาให้ชมอีกนะครับผม สวัสดีครับ